สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้เรามาเจอโจทย์ของเรานะฮะ โจทย์ของเรานะครับ ตอนนี้เขายังไม่กล้าลงมาครบทีมนะครับ หกต่อหนึ่งนะครับ ยังไม่กล้าลงมาจะไม่ลงมาแค่สามนะครับ
เป็นไงครับกินคนเดียววันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเคลียร์ทีละคนทีละคน โจทย์เรานะฮะ นี่ฮะ โจทย์เราทั้งหมดเลย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องมาหวัดดีอ้าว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 ปิดประตูหนีด้วยไหม เฮ้ย ไอ้พวกนี้ ทำอย่างนี้หมายความว่าไงออฟ
อะไรครับ
ทำอย่างนี้หมายความว่าไง
อะไรพี่
ต่อไปพี่จะไม่อะไรกับพวกเธอแล้ว
ทำอะไร ผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้ย
ผมก็บอกว่าผมไม่ไหวนะเมื่อคืนน่ะ
โอ้โห ปล่อยให้พี่นั่งอยู่คนเดียวอ่ะ มันไม่ถูกต้อง
เป็นไงเมื่อคืนเขาไลฟ์สุดยอดไหม
ก็ไม่รู้อ่ะเนาะ ก็บอกว่าจะไลฟ์สดไลฟ์สดเราก็ให้ไลฟ์แล้วเนาะก็เขาก็ทำเต็มที่ของเขาแล้วแหละ
เขาว่า ผมว่าสุดยอดแล้วโอ้โห
อืม นะครับ มาไลฟ์สดเมื่อวานนี้ก็
ง่วงมากเลย
ก็ ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนแล้วกันนะ
ใช่พี่
เดินทางไประยอง
พักผ่อน
กี่กิโลนะร้อยกว่า จากกรุงเทพไประยองร้อยกว่า
สองร้อยสิ
สองร้อยเออสองร้อย
สองร้อยแล้วก็
แล้วก็
มานี่
ระยองมาสิงห์บุรีสามร้อยนี่นะฮะ สุดยอดมากเลย
ชิวๆพี่
แทนที่บอกว่าบอกเมียบอกว่าเดี๋ยวอีกอีกแปดวันนะจะได้กลับก็บอกว่าบอกต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า อีกสิบวันนะถึงจะได้กลับ อะไรประมาณนี้
ไม่ได้กลับหรอก
แล้ววันนี้เขาชอบซอดแจ้งปะ
ไม่แจ้งนะเพื่อนตีสองหรือเปล่า
แต่พี่ดูคลิปใครว่ามันซอดแจ้งซอดแจ้งนะ
ใครว่าสอดแจ้ง
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูมาลุ้นกัน
รู้อยู่ว่าสอดแจ้ง
เดี๋ยวต้องเคลียร์ไอ้นั้นใช่ไหมขับรถเนี่ยใช่ไหมเร่งยิกยิกยิกอ่ะ นั่นแหละ คนนี้ใช่ไหมคนที่เร่งเนี่ยฮะ
ฮะ
เร่งใช่ไหม
ไม่ได้เร่ง
ฮะ
ยังพักผ่อนไม่เพียงพอเลย
อะไรเนี่ย เมื่อวานนี้เขากำลังแบบสนุกสนานกัน
<laughs>
<laughs> เฮ้อเฮ้อได้ไง
เออ สนุกใส่งานยังไง
โอ้
รถออกไม่ได้เมื่อวานนี่
ออกไม่ได้ก็อยู่ก่อน
จนได้โอ้
อยู่ก่อน
คนขับรถ เหนื่อยนะ เหนื่อยมากเลย สามร้อยกิโล
แค่สามร้อยกิโลเอง
อืม พี่ไปนอนไหนเมื่อคืน
พี่นอนกรุงเทพ
นั่นไง
พี่นอนกรุงเทพ ก็ได้นอนเต็มอิ่มเหรออะเต็มอิ่มมาถึงกี่โมง
<laughs> เออ ผมมาถึงประมาณเที่ยงคืน มาถึงเนี่ยเที่ยงคืน
แล้ว แล้วโรงแรมให้ออกกี่โมง
เที่ยง
อืมแล้วไปอยู่กันต่อ
ก็ขับมานอนที่งานเลย
อ๋อดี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 เดี๋ยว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 ค่อยเคลียร์กันนะเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันเดี๋ยวค่อยเคลียร์
ครับ กินข้าวนอนที่งาน เออได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีวัน สอดแจ้งอะ
ไม่มีแล้วครับผมไม่มีอะไรกับพวกคุณแล้ว
<laughs> โอ้
ผมไม่มีอะไรกับพวกคุณแล้วครับ ผมจะจำเอาไว้ตลอดชีวิตครับกับทีมงานนี้นะฮะ น้ำสักแก้วหนึ่งจากผมก็จะไม่มี น้ำสักแก้วผมก็จะไม่มีเลย ไม่มี คำไหนคำนั้น
เอาพี่กินกับใครเมื่อคืน
ฮะ
พี่กินกับใครเมื่อคืน
ไม่ใช่อย่าพูดพี่กินดิพี่นั่งดูอะใคร
ไม่พี่กินกับใครเบียร์
พี่ไม่ได้กิน พี่หาแค่บอกว่าเฮ้ยดูหมอลำมันก่อนอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนวะพี่อุตส่าห์แบบไปแบบไปไปว่าเออเห็นพวกจูดี้ไลฟ์ไปก็ไปอยู่เป็นเพื่อน แต่ทิ้งพี่กันหมดเลยนั่งให้พี่นั่งดูหมอลำอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็พี่กระโดดน้ำค้างเนี่ยเสียงพี่ก็ไม่มี เออเสียงไม่มี พี่ซื้อมาเลยพี่ซื้อมาซื้อมา โอ้โห เก้าอี้ก็ซื้อมาให้ ซื้อมาให้ทุกอย่างประเคนมาให้ทุกอย่าง เสียใจเสียใจสุดๆเลย เสียใจมากๆวันนี้เจอร้านอเมซอนแล้วว่าจะซื้อจะซื้อฝากมันว่าคำไหนคำนั้นเว้ย ไม่แก้แล้วเนี่ยไม่แก้ ฮะ แล้วที่พี่ไปนู่นไปนี่พี่ไม่ชวนผมอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น
ไม่
โอ้โห
เมื่อคืนพี่นั่งกับใครเอาดี
ฮะ
พี่นั่งกับใครเมื่อคืน
พี่อยู่พี่อยู่คนเดียว
ไม่ใช่ พี่นั่งกับใครเมื่อคืนอะไร
คนเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่นั่งกับใครอะไรเลย
พี่อยู่คนเดียวนั่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่ใช่ที่ปุ๊บปั๊บผมรู้จักแกอยู่
ไม่แหละเราเราต้องเคลียร์กันก่อนบอกว่าโอ้โหพี่อุตส่าห์ขับรถจากกรุงเทพไปหาที่ระยอง เพื่อจะไปนั่งอยู่เป็นเพื่อน
ไม่ใช่ละ
ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ไม่เมื่อคืนพี่นั่งกับใคร
คนเดียว
ไม่ใช่
พี่ไปพี่ไม่รู้จักใครเลย
อืมไม่ใช่หรอก
ไอ้พวกนี้สายเยอะเนี่ย
ไม่ไหวนะพี่นะ พี่บอกว่าพี่นั่งคนเดียวไม่ไหวนะแบบนี้นะ ผมรู้นะ
พี่นั่งอยู่คนเดียวจริงๆ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
โอ้ยอ่าแล้วครับไม่มีอะไรแหละครับ ก็ทีมจูดี้นะครับก็โดนหักแต้มไปนะครับ
แก้มมา
หักแต้ม
แก้มมา
แซงความน่ารัก
โอ้
ทิ้งพี่ไปอ่ะดูดิ ไอพี่คิดยังไงอ่ะ
ไม่ได้จริง
ทิ้ง
ไม่พี่ พี่ก็
พี่ประเคนทุกอย่างเลย
ไม่พี่ก็มีคนนั่งอยู่ด้วยเหมือนเหมือนเดิมอยู่
ไม่มีโอ้ยพี่นั่งอยู่คนเดียวเลยเมื่อวานเนี่ย
<laughs>
พี่นั่งอยู่คนเดียวเลย
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเหนื่อย
ไม่ใช่แล้ว
เหนื่อยมากเลย
ไอ้รอบดึกอะ
อืม
รอบดึกอะพี่นั่งกับใคร
นั่งนั่งคนเดียววันนี้นะครับเราเล่นอยู่ที่ภาคกลางนะครับปกติเราจะเล่นจะเราเราจะมีลิเกเนาะวันนี้เป็นหมอลำใช่ป่ะ
<laughs> เปลี่ยนเรื่อง <laughs> ใช่
เป็นหมอลำนะแต่มาดูว่าพี่น้องชาวภาคกลางเนี่ยชาวสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา
เพราะว่าเขาชอบนะ
สุพรรณใช่ใช่
เขาแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้
เฮ้ยตกลงซอดแจ้งเปล่าวะ
ไม่ชอบหรอผมว่า
เห็นใครพูดว่าซอดแจ้งซอดแจ้ง เนี่ยถามเบน เบน เมื่อวานนี้พี่นั่งอยู่คนเดียวเนาะ เมื่อวานนี้พี่นั่งอยู่คนเดียวใช่ป่ะน่ะเห็นไหม
ใช่ตอนแรกอะนั่งอยู่คนเดียวอะตอนดึก
ตั้งแต่แรกจนจบเลยใช่ป่ะ อ่าเห็นไหม เบนน่ารักมาก
อืม
<laughs>
อืม เขาเป็นเจ้าแบบเนี้ย
เอาจริง เอาจริงๆ เอ้ย อะไรวะเพชรบูรณ์ก็น่าเนาะน่าสนเนาะ แต่ไม่ดีกว่าว่ะตอนแรกจะจะไปว่าจะพาไปเล่นที่เพชรบูรณ์
เหรอ
ไม่เอาละไม่เอา
วันนี้ก็ได้ดิ
ไม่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 
ไม่ไกลดิวันนี้
ไม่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 เอา
วันนี้ดิเอาเลย
ไม่เอา ไม่เอาเสียละ
วันนี้เนี่ย
ทำเสียก็เสียละเสียมันจบละมันจบแล้วกับพวกเราอ่ะมัน มันจบหมดทุกอย่างแล้ว เออจบหมดทุกอย่างแล้ว
ไม่
จบละ
สบาย
จบละเดี๋ยวพี่ต้องหาทีมใหม่ละสาวน้อยลำเพลินสอง สาวน้อยลำเพลินโชว์
โอเค ไม่ให้ทีมใหม่ไปอยู่ทีมนั้นเลยผมประจำทีมนี้แล้ว ผม
เดี๋ยวพี่จะจัดการเองคุยเองเอายังไง
ผมอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่โชว์นี่แหละสบายแล้ว
<laughs>
ไปอยู่โชว์ผมมาปวดหัวแล้ว
ปวดหัวอะไรปวดหัวเพราะมีพี่ใช่ไหม <laughs> ปวดหัวเพราะมีพี่ใช่ไหมพูดมา
อ่ะอะไร อะไรที่มีว่าคำว่าโชว์โชว์เนี่ย
เออ
มันมันมักจะยาก
ลำเพลินไอดอลโชว์อย่างนี้ใช่ไหม
ๆโอ้
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ประเด็นกันก่อนนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องหลายๆอย่างนะครับ
อะไรอะพี่
กับทีมจูดี้นะฮะ
เอ้ยถูกที่สุดแล้ว
ไม่ถูกนะฮะไม่ถูกเลย นะครับเห็นว่าเป็นงานฟรีหน่อยไม่ได้นะครับโอ้โห
งานฟรีอะไร
เมื่อวานนี้ไงงานฟรี
เออ งานฟรีก็ให้สิทธิ์เจ้าภาพไงพี่
เออ
เอาเดี๋ยวไม่วุ่นวายกับเขา เดี๋ยว ทัวร์ลงเราอีกก็
<laughs>
คนซื้อบัตรมาดูก็ซื้อบัตรมาดูคนไลฟ์
เมื่อวานนี้เขาตั้งเครื่องใช่ป่ะคำถามแรกพี่ไลฟ์สดยังไม่มีสัญญาณครับ
ผมบอกแล้วมันไลฟ์ไม่ได้
<laughs> โอ้ยก็เลยบอกเอาโทรศัพท์ไลฟ์กันเลยแล้วกันวะ แล้วตอนแรกนึกว่าไลฟ์ลงไอ้เพจวัดนะ
เออผมก็คิดว่างั้น
พี่เขาเข้าใจว่าไลฟ์เพจเพจวัด
ผมก็รอดูอยู่
อ๋อโซเชียลระยองอ๋อโอเคนะครับเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวทบให้นะครับทุกคนครับ
เราไปเจอกันวันที่สิบ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ